ตัวเองคะ ช่วยอะไรเขาหน่อยได้ไหม แบบ วันก่อนอะเขาอาจจะต้องซ้อมหัตถการ แต่ว่าห้องอะก็ไม่ว่าง หุ่นก็ไม่ว่าง ตัวเองช่วยเป็นหุ่นให้เขาซ้อมหัตถการได้ไหมคะ อืมเหมือนแสดงบทบาทสมมติเฉยๆเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แบบแค่นอนเฉยๆ ได้เหรอคะ จริงเหรอ อุ้ยน่ารักที่สุดเลยค่ะ คนเก่งของเขา หืม หัตถการที่ว่าเหรอคะ <laughs> ง่ายมากเลยค่ะ แค่ซ้อมใส่ท่อช่วยหายใจเอง นี่นี่เขาเตรียมอุปกรณ์รอเธอเรียบร้อยแล้วค่ะ เธอนอนตรงๆเฉยๆเลยนะคะ ก็ มาเริ่มเลยละกันเนาะ อืม สมมุติว่าตอนนี้เธอไม่ค่อยมีสตินะคะ ถึงปกติ เธอก็ไม่มีอยู่แล้วก็เถอะ เดี๋ยวเขาขอนิ้วเข้าปากเธอนะคะ อันนี้จะเป็นการ cross finger เนาะ แล้วก็เขาก็จะเอาเบสเข้าไปนะคะ หึ ตกใจอะไรคะ อ๋อ เขาไม่มีเบส เขาก็เลยเอาอย่างอื่นมาแทนนะคะ เอามาสมมุติเฉยๆ หึ อ๋อ เนี่ยเหรอ ก็ คอร์สไงคะ เอ่อ เอาเข้าปากไม่ได้เหรอคะ อืม อ่ะอ่ะก็ได้ค่ะ ก็ได้ก็ได้ งั้นสมมุติตอนนี้เขากำลังง้างปากเธอใส่ suction แล้ว เห็นคอร์ดแล้ว ต่อไปเขาจะใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ จะช่วยสมมุติเหมือนเขากำลังใส่ด้วยได้ไหมคะ อืม ไม่เหมือนเลยค่ะ อันนี้คือเธอตั้งใจช่วยเขาแล้วเหรอ เอาใหม่ได้ไหมคะ โอเคค่ะ สมมติว่าใส่ไปถึงแล้วเนาะ โปครับแล้ว ลึกประมาณ ยี่สิบสอง เซน ต่อไปก็ต้องฟังปอดต่อ อย่าทำเสียงแทรกค่ะ เดี๋ยวเขาแยกไม่ออกว่าเข้าปอดหรือเข้าท้องเข้าใจไหม โอเคค่ะ สมมติว่าเข้าแล้วเนาะ ต่อไปก็ step ซ้ายแล้วก็ขอเอ็กซเรย์ เฮ้ย เธอเก่งที่สุดเลยอ่ะ โอ้ยเธอแบบว่า โอ้ยเธอเก่งมากเลยอ่ะ ไว้ต่อไปเขาแบบซ้อมทำหัตถการแบบนี้กับเธอบ่อยๆเลยนะคะ หืม เธอมีอะไรจะขอเขาเหรอคะ ไม่ทำแล้ว